No, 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 no. ชี้มือขึ้นนำ ชี้มือขึ้นนำ เอามือขึ้นนำลูก
สวัสดีครับผม
นี่ นี่ นี่
สวัสดีครับ
โดย ก้มลง โดย
ป๊าด ก้มกราบแล้วบ่ลูก
กราบแทบ
สบายดีจ้า
อ่ะ เอาเฮ็ดใหม่ เฮ็ดใหม่
เฮ็ดใหม่ เฮ็ดใหม่ เฮ็ดใหม่เนี่ยแม่บอกนะ
เอ้ย
โอ้ย
โอ้ย ลูก เอาละ มาเฮ็ด ยกหัวก็ก้มลง ยกมือขึ้น ยกมือขึ้น
พุ้นนะ
เท้า ยกมือขึ้นจั่งก้มลูก
พุ้นนะพี่น้องเบิ่งแน่ กราบยังลูก <laughs> กราบจนหัวโดน บ่ บ่มีเงินซื้อ บ่มีเงินซื้อตลาด สบายดีพี่น้อง สวัสดี FC ที่ฮักแพงสู่ผู้สู่คน พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพี่น้อง
มาหาหาบ่
โอ้ย เมื่อกี้ลูกชายข่อยก้มกราบ
เอาไหม เอาไหม
ก้มกราบคักอะไรรอ 2-3 บาทจนโหโขกพื้นโป๊ะโลด
เฮ็ดใหม่ดู
กราบจนโหโขก จนดังกึก สิไปไสลูก บ่ลงได้ ฝนตก ฝนตก
<coughs> นะนี่มาเฮ็ดดู เฮ็ดเป็นอยู่นี่ โดย เฮ็ดคือถูซานะ มาเฮ็ดได้ โดย
พุ่นนะ
เอาไหม
นั่งดีๆ ติ
ถอดออกเกิบนะ คันสิถอดเลย
บ่ ฉะนั้นบ่ลงไป แล้วขึ้นไปเล่นแล้วก็
เล่นอยู่ไส
เถียงพุ้นแหละ ไปขี่รถถีบ มันขี่รถถีบ
เล่นอยู่เทิงพุ้น
แล้วก็ขึ้นรถถีบให้พ่อขึ้นไปจับให้
พ่อบ่จับ
ยัง
พ่อบ่จับแล้วมันอยากมาบ่
บ่แล้วก็จับนั่นแหละ แต่มาเมื่อย เมื่อยแล้วก็ลง ย่างลงเอง
เอ้า บ่ได้อาบน้ำดอกไอ้ดำนี่
ชุดเก่า
ชุดเก่า ยังเหี่ยเด้บักหมาน้อยมึง
แม่นสิลงพุ้นบ่ เหี่ยบ่
โทรศัพท์
อิหยังเหรอ
สบายดี เอาเฮ็ดไป เฮ็ดไป เฮ็ดงาม
เฮ็ดใหม่ดู เฮ็ดใหม่ดู กราบใหม่ดูลูก
จุ๊บจุ๊บ เฮ็ดอะไรลูก นี่เด้อ เนี่ย บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ บ๊ายบาย ขอนี่ ขอนี่ จุ๊บจุ๊บ สบายดีป้าลุง พ่อใหญ่แม่ใหญ่ ขอนี่ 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 กอไก่ กอไก่ เอาดู ขอไข่ อ้ายดำ อ้ายดำ ลบไปยัง ตามนี่แหละ มาเพิ่นหอดพอโทรตาม ปิดในรถ
ว่าอยู่แล้วมึงเนาะ ฮะ อะไรก็
เหลียวเบิ่งอ้ายเฮ็ดหยังลูก ฮะ
เราอยากไปดัดฟันกับใด
เหลียวเบิ่งจนตาบ่กะพาบ
เอาไปเฮ็ดแข้วเด้
เฮ็ดแข้วซื่
อ บ่ก่อน
แข้วห่าง
เหลียวเบิ่งอ้ายเฮ็ดหยังลูก
อันนั้นมันอันขาวที่แล้วก็พอดอก
มันหักเจ็บได๋
เจ็บบ่
อีหยังลูก อีหยัง
ดัดเทื่อแรกมันก็เจ็บนั่นแหละ
เขาดึงแข้วบ่
เขาดึงโลด
เบิ่ง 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 มันเอาออกบ่ได้นี่
เป็ดมาเฮีย เลี้ยงเป็ดบ่
สบายดีป้าลุง
ตายเหยียบ
มาขาด
<laughs>
กำลังเอาเป็ดมาเลี้ยง ไปโทรเขาอีกเลย อันยูทูบเบอร์ ยูทูบเบอร์ ได้บ่
อีหยังลูก
ได้บ่ โดย ร้องเพลงให้ป้าลุงฟังก่อน เอาจ้องแนงจ้องแนง น้องแนง
โดย
น้องแนง น้องแนง อ่ะ ร้อง บักคำร้องว่านี่เด้ ร้องในแทงน่ะ อ่ะ พังๆ สิสอนร้องเพลงนี่ น้องแดง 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 ตึงตึง เอาไปเมี้ยนลูก เอาไปเมี้ยน มา เอาไปเมี้ยนปะ มา แม่สิเอาจุๆ มาให้ แม่สิเอาขนมมาให้ มา นั่งท่า
นั่งท่า นั่งท่า
ว้าย ผู้เอื้อยมันมาแต่ไสน่ะ อุ้ย ละ ละ ละ
อันนี้บ่ก้มขาบนะ อยากกินอันนี้บ่ลูก ก็ละก้มขาบ ผู้ใหญ่ใจดีอุดหนุนฮ้านสีเขียว
อุดหนุนเอง
ไปนั่งทางแม่พู้น
นั่งนี่ ไปไหม นี่ บักเฒ่านั่งนี่ ฮะ โดย
โอ้ สองแม่ลูกกันตึงขนาดเลย บ่เกี่ยวกับอากาศ โอ้ ยกอีก โอ้ ชนแก้วอีก โอ้โห
ชนกัน ชนกัน
อ้าว บ่สิเอาหมดสอง เปลี่ยนอีก ครึ้มฝนเมิดมื้อพี่น้องเอ้ย ตกแล้วแต่รอบเช้าๆพู้น แต่บ่แฮงปานใด ตอนนี้มีแต่ครึ้มกับครึ้ม นอนนี่เนาะลูกเนาะมื้อนี้เนาะ
เย็นเนาะ
เย็นเย็นอะเรียรอ นอนนี่เนาะ
แม่กินเบิดได้ แม่กินเบิดบ่ หึ แพงก่อน
พู้นแพงก็เอาหัวเข่าพู้นเด้อ
อย่าให้คารม
เออ เอาหัวพู้นเด้อแพง
แพงไหม แพงไหม
แพงแม่ไหม น่ะ
แพงพอบ่ แพงอยู่ แพงพอ
เออ เฮ็ด <laughs> บ่ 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 บ่อยาก ไปกินแล้ว ไปนั่งกินกับแม่เร็วๆ นั่งกินกับแม่เร็ว
เอ็มอ 11 เดือน
บักหล่านี่ มื้อนี้วันที่เท่าไหร่
24
24
มื้ออื่น
ครบจักเดือน
9 เดือน 19 เดือน
19 เดือน 19 หรือ 20
ปี 8 เดือน
ปี 8 เดือนก็ 20 เดือน
ลุกได้ละ มาลูกมา
มื้อนี้ปี 8 เดือน 20 เดือน
สิฮอดปีแล้วติเนี่ย
สิฮอด 2 ปี สิฮอดปีนั่นเด้ ปี 20 เดือน หรือปี 21 เดือนมื้ออื่น เออ ปี 21 เดือนมื้ออื่นนี่คิดว่า เอ้า ก็เดือน 10
มันเกิดเดือน 1
เออ
โอ้ เดี๋ยวมาให้ลูกเฒ่า
จักเดือนเจ้าว่านะ เดือนนี้นะ 20 มื้ออื่นนี่ 20 เดือน 21 เดือน 10 22 เดือน 11 23 เดือน 12
ก็เหลืออีก 4-5 เดือนมันจัง
24
2 ปี
ยังอีก 4 เดือนก็ 2 ปี
ของ 24 เดือนจัง 2 ปี
เออ นั่นแหละ
ปีหนึ่งมี 12 เดือน
ป๊าด ไวอีหลี ยังอีก 4 เดือน ก็ฮอด 2 ปีเลย
ไผ เลี้ยงควาย
ไวแท้ มื้ออื่นนี่ก็ครบ 20 เดือนพอดีๆ
20 เดือนตุ๊ด
20 เดือนบริบูรณ์ หยังเนาะ
ไปนำประเทศ ไปนำประเทศไป ขอนำประเทศเด้อ เออ ลง ลง ปีนหลังลงเด้อ ปีนหลังลงเด้อ ปีนหลังลง
พอเลยนะ
เหยาะเลย
ตกได้ก่อน
หันหลังลง หันหลังลง เฮียนลงลูก นั่งลงก่อน นั่งลงก่อนลูก นั่งลง เออ หันหลัง หันหลัง หันหลังไหนๆ หันหลัง ดูหันหลังลูก บาดอยากลง บาดบ่อยากลง บาดอยากลง ลงเองก็ไปเองนะ ลงสิ บ่ ไปลงไปเบิ่งเขาหน้าบักหำไป มันสิออกเป็นขนม
บ่ได้ไปเยี่ยมเปียงน้ำเนาะ
หน้างามว่าซั่น ให้ดูว่าหน้าสุดเจ้างามเด้
บ่ได้ไปเปียงน้ำเนาะก่อนเนาะ
ตายผอกตายผา
เออ
มาซื้อไปเติมเงินให้ เติมเงินให้อีก เติมให้ได้เด้ ลืมเนาะ บ่ได้เติมเติม
อ๋อ ก็มันก็มีอยู่ในบัตร
บ่ได้สมัคร ไม่เติมเงินให้แล้วก็ให้สมัครให้ อ๋อ 3 มื้อเด้อ จัก 3 มื้อ คือสามยังได้ 30
จัก 3 มื้อหรือ 2 มื้อ <laughs> อันเรื่องสมัครนี่งงคือกันแล้ว บ่ได้สมัครเถิง
โอ้ ลูก เอาออกมา ลูก เอาออกมา เออ คอยแน่ คอยแน่ มาเล่นน้ำลังบักหำ ไปเอานะใส่นะลูกนะ เอาง่าบักพร้างใส่เด้อ เอาหน้าบักพร้างนะ เห็นหน้าบักพร้างนะ ก่อน เห็นบักพร้างข้างหน้านั่น บักพร้างนั่นข้างหน้า แต่ทำไมบ่ลืม
หมวกเขาบ่ใส่ให้ มันตกในฝนปกแปกปกแปก มันดิน มันมีอายมัน
จะเอาก็รีบเอา เดี๋ยวเฒ่ามันสิเน่า อย่ามา
เอาใส่ให้หม้อนะ ไปละ คักบ่ลูก หืม คักบ่ เก่ง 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 เล่น เล่น เล่น
มื้อใดอ้ามันเอาเมือได้ ดากบ่ บ่หนาวบ่เฮ้ย บ่ได้ถามบ่
บ่ คลิปนี้ก็ขอลาก่อนเด้อพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม พ้อกันใหม่คลิปหน้ากับเขยหล่า น้องสาวหล้า แล้วก็น้องมังกร จุ๊บจุ๊บ จุ๊บ
จุ๊บจุ๊บ